เรียนประธานสภาที่เคารพผมสิทธิพล วิบูลย์ธนากุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานทุกฉบับที่เสนอต่อสภาแห่งนี้โดยเฉพาะของเพื่อนสมาชิกคุณเซียจำปาทองและคุณวันวิภาไม้สนครับ ท่านประธานครับก่อนที่ผมจะอภิปรายเพื่อให้เหตุผลสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผมขอเรียนทุกท่านในที่นี้ว่าการคุ้มครองแรงงานกับการเติบโตของเศรษฐกิจคือเรื่องเดียวกันครับ ทุกท่านครับกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับก้าวไกลเป็นการแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ใช้มานานกฎหมายที่ครั้งหนึ่งเคยเหมาะกับยุคสมัยแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายอย่างเปลี่ยนแปลงกฎหมายไม่ทันยุคสมัยก็จำเป็นต้องปรับปรุงครับ นอกจากนี้หลายท่านอาจเข้าใจหรือถูกทำให้เข้าใจว่ากฎหมายนี้มุ่งแต่พี่น้องแรงงานไม่สนใจผลกระทบต่อภาคธุรกิจต่อเศรษฐกิจหาไม่ได้ครับพรรคก้าวไกลอยากยืนยันต่อท่านประธานเพื่อนสมาชิกและประชาชนที่ติดตามฟังอยู่ว่าแนวคิดพรรคก้าวไกลต่อกฎหมายฉบับนี้คือการให้ความสำคัญกับแรงงานและเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันทั้งสองมิติ ในมิติแรกคือการยืนยันว่าคนเท่ากัน ยืนยันสิทธิของคนทำงานทุกคนนะครับว่าทุกคนควรมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้ที่เหมาะสมสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปมิติที่สองคือการยกระดับเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพครับก้าวหน้าไม่มีใครตกหล่นหรือถูกทิ้งไว้ข้างหลังจริงๆพาประเทศไทยเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ตลาดการค้าห่วงโซ่อุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโลกสมัยใหม่ได้ ดังนั้นหัวใจของกฎหมายฉบับนี้หลักการหรือคุณค่าของกฎหมายฉบับนี้คือการประกาศว่าคุณภาพชีวิตและความมั่นคงของพี่น้องแรงงานกับการเติบโตของเศรษฐกิจคือเรื่องเดียวกัน ย้ำนะครับคุณภาพชีวิต และความมั่นคงของพี่น้องแรงงานกับการเติบโตของเศรษฐกิจคือเรื่องเดียวกัน ในส่วนเหตุผลเพื่อสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้มีอย่างน้อยสามประการครับ ประการที่หนึ่ง เพื่อความทันสมัยและครอบคลุม จากเทคโนโลยีเศรษฐกิจและรูปแบบการจ้างงานที่เปลี่ยนแปลงไปต้องยอมรับนะครับเพื่อให้ครอบคลุมรูปแบบการจ้างงานสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็น ไรเดอร์ฟรีแลนซ์แรงงานอิสระกฎหมายจึงเปลี่ยนนิยามลูกจ้างให้ครอบคลุมการจ้างงานทุกรูปแบบเพื่อให้แรงงานทุกคนอยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายฉบับนี้ เราเชื่อว่าไม่ควรมีพี่น้องแรงงานคนไหนที่ตกหล่นจากการคุ้มครอง สุดท้ายนะครับเพื่อให้การคุ้มครองแรงงานมีประสิทธิภาพ เราจะได้แรงงานที่มีคุณภาพคำว่าคุณภาพในที่นี้หมายถึงทั้งคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานและคุณภาพในการทำงานที่เพิ่มขึ้นจากคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น และนี่นำมาสู่ข้อสองครับกฎหมายนี้ยังดีต่อภาคธุรกิจ แรงงานที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีส่งผลบวกต่อผู้ประกอบการ ต่อภาคธุรกิจอย่างมีนัยสำคัญครับงานวิจัยหลายชิ้นผลสำรวจหลายชิ้นเก็บข้อมูลจำนวนมากทั่วโลกนะครับพบว่าเมื่อแรงงานมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นช่วยให้ผลประกอบการของธุรกิจดีขึ้นผมยกตัวอย่างมาสักสองงานนะครับงานแรกทำโดยนักวิชาการจากออกซฟอร์ดร่วมกับ เอ็ม ไอ ที และมหาลัยอิลามุสนะครับพบว่าคุณภาพชีวิตหรือความสุขของลูกจ้างสัมพันธ์กับประสิทธิภาพหรือผลประกอบการในการทำงานถ้าลูกจ้างหรือคนทำงานมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นช่วยให้งานออกมาดีขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกงานหนึ่งโดยมหาวิทยาลัยวอริกนะครับเปรียบเทียบลูกจ้างที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่มีความสุขกับลูกจ้างที่มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีพบว่าผลิตภาพหรือผลประกอบการของภาคธุรกิจต่างกันสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าคุณภาพชีวิตของลูกจ้างในที่นี้คืออะไร ท่านประธานครับ ถ้าพ่อแม่ป่วยสามารถลาพาพ่อแม่ไปหาคุณหมอได้ เป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นฟรีแลนซ์เป็นไรเดอร์ ได้รับการคุ้มครองชีวิตมีความมั่นคง มีลูกมีเวลาอยู่กับลูกกับครอบครัว หรือสุดท้ายมีเวลาเหลือเอาไปพัฒนาตัวเองเพิ่มทักษะหาความรู้ และสุดท้ายจึงนำไปสู่ข้อสามครับกฎหมายนี้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยรวม ในมิติเศรษฐกิจกฎหมายฉบับนี้นำเสนอเรื่องกลไกค่าแรงขั้นต่ำ ให้เกิดกลไกการกำหนดค่าแรงที่คาดการได้ไม่กระชากไม่ทำให้เศรษฐกิจเกิดช็อกหรือผันผวนรุนแรงต่อไปไม่ต้องเถียงกันแล้วค่าแรงควรอยู่ที่เท่าไหร่ ปรับโดยอัตโนมัติเป็นไปตามการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือเงินเฟ้อ ทำเช่นนี้เกิดประโยชน์กับใครครับเกิดประโยชน์กับทั้งลูกจ้างและนายจ้างลูกจ้างก็ดูแลตัวเองได้ได้รับค่าจ้างสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่นายจ้างก็ประเมินต้นทุนได้สิ่งสำคัญสำหรับผู้ประกอบการคือวางแผนได้ครับไม่กระชากในแต่ละครั้งระดับที่เพิ่มก็ไม่ได้ไม่มีเหตุผลเป็นไปตามผลประกอบการในแต่ละปี ทั้งหมดนี้ กฎหมายไม่ได้แข็งตัวขนาดเปลี่ยนไม่ได้นะครับร่างกฎหมายยังระบุว่าถ้าปีใดประเทศเกิดวิกฤตเศรษฐกิจคณะรัฐมนตรีสามารถมีมติยกเว้นหลักเกณฑ์เหล่านี้ได้ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับเพียงเพื่อรับประกันสิทธิพื้นฐานขั้นต่ำให้กับพี่น้องแรงงานเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะครับถ้าพี่น้องแรงงานซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศมีฐานะมั่นคง สมาชิกในครอบครัวเขาก็มีความมั่นคงไปด้วยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นไปด้วย ย่อมช่วยลดปัญหาใหญ่ๆของประเทศไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมปัญหาเยาวชนปัญหาครอบครัวซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญของประเทศครับ งานวิจัยพบนะครับถ้าลูกจ้างไม่มีความสุขไม่มีคุณภาพชีวิตโดยเฉลี่ยส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี ประเทศถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนในที่นี้คุ้นเคยกับ Competitiveness Index หรือที่เรียกว่าดัชนี อันดับความสามารถในการแข่งขันนะครับเราได้ฟังทุกปีเราอยากมีอันดับดีๆ World Economic Forum ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดอันดับ สำรวจและให้ข้อสรุปว่าประเทศไหนที่ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสิทธิแรงงานสุดท้ายประเทศนั้นมีอันดับความสามารถในการแข่งขันดีขึ้นครับ ดังนั้นคุณภาพชีวิตของลูกจ้างที่เราพูดกันอยู่จึงไม่แค่ประโยชน์ที่ตกกับลูกจ้างเท่านั้นแต่หมายถึงผลประกอบการของนายจ้างของบริษัทของภาคเอกชนของภาคธุรกิจและการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมในระยะยาวการคุ้มครองแรงงานจึงเป็นการสร้างทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพให้กับประเทศนี้ครับการลงทุนในคุณภาพชีวิตแรงงานไทยการมีกฎหมายรับประกันคุณภาพชีวิตของพวกเขาจึงเป็นการรับประกันการเติบโตของภาคธุรกิจและเศรษฐกิจไทยไปพร้อมๆกัน ท่านประธานครับการดูแลชีวิตพี่น้องแรงงานภายใต้พระราชบัญญัติหรือกฎหมายฉบับนี้เป็นเพียงจิ๊กซอว์หนึ่ง ภายใต้ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจไทยที่ผมและพรรคก้าวไกลอยากเห็นและอยากผลักดันร่วมกับรัฐบาลรวมถึงทุกท่านณที่แห่งนี้ นอกจากเรื่องคุ้มครองแรงงานแล้วจิ๊กซอว์อื่นที่อยากฝากถึงรัฐบาล เพื่อทำไปพร้อมๆกันที่จะช่วยสนับสนุนกลไกการคุ้มครองแรงงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นช่วยเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นเช่น ทำให้ เอส เอ็ม อี เข้มแข็งขึ้นครับทำยังไงให้ผู้ประกอบการรายย่อยเข้มแข็งขึ้นเพราะนั่นหมายถึงแรงงานก็จะ ได้ประโยชน์ไปด้วยตัวอย่างนะครับสนับสนุน เอส เอ็ม อี ด้วยมาตรการภาษีเช่นข้อเสนอในการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือการนำค่าใช้จ่ายด้านนวัตกรรมมาลดหย่อนได้มากขึ้นหรือตัวอย่างนโยบายที่พรรคผมเสนอตลอดมาเช่นหวยใบเสร็จที่จะช่วยเพิ่มแต้มต่อเพิ่มตลาดให้ เอส เอ็ม อี และสุดท้ายอยากฝากถึงรัฐบาลที่พี่น้อง เอส เอ็ม อี ซึ่งเกี่ยวข้องกับแรงงานโดยตรงฝากมาคือประเด็นร้อนตอนนี้นะครับที่เขากำลังรู้สึกไม่เป็นธรรมจากโครงสร้างภาษีที่สินค้านำเข้าบนแพลตฟอร์มจำนวนมากไม่ต้องจ่ายภาษี แต่ผู้ประกอบการไทยต้องจ่ายภาษีทุกเม็ดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างและอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้ไปพร้อมๆกันเพื่อทำให้เศรษฐกิจเติบโตเช่นการกระจายอำนาจครับให้แก่ท้องถิ่นมากขึ้นสุดท้ายถ้าเศรษฐกิจท้องถิ่นสามารถเติบโตกว่าที่เป็นอยู่เกิดการจ้างงานมากกว่าที่เป็นอยู่ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องแรงงาน หรือข้อเสนอในการนำปัญหาใหญ่ๆปัญหาสำคัญของประเทศมาแปลงเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆเพื่อสร้างโอกาส น้ำประปาก็ดีขนส่งมวลชนก็ดีถ้าเราสามารถแปลงไปเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดงานที่มีคุณภาพสูงงานที่มีรายได้สูงสุดท้ายก็เกิดประโยชน์กับภาคเอกชนและเกิดประโยชน์กับพี่น้องแรงงานตัวอย่างที่ เสนอตลอดมานะครับทำน้ำประปาดื่มได้สร้างอุตสาหกรรมมิเตอร์อัจฉริยะทำขนส่งมวลชนในต่างจังหวัดสร้างอุตสาหกรรม อี วี สิ่งเหล่านี้ครับช่วยสร้างงานคุณภาพสูงและเพิ่มรายได้ให้กับภาคเอกชนและพี่น้องแรงงาน หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง สิ่งที่รัฐบาลควรทำในแง่การลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการและประชาชนก็คือการเอาจริงเอาจังในการปรับโครงสร้างตลาดพลังงานให้เสรีและเป็นธรรมซึ่งเป็นการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการอย่างยั่งยืนสุดท้ายข้อเสนอที่ทำไปพร้อมๆกันกับการคุ้มครองแรงงานคือรัฐบาลจำเป็นต้องมีกลไกพัฒนาทักษะแรงงานตลอดช่วงชีวิตครับเพื่อตอบโจทย์รายได้ ทำให้แรงงานสามารถแสวงหาโอกาสใหม่ๆขณะเดียวกันก็ช่วยภาคธุรกิจตอบโจทย์ความต้องการแรงงานที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกครับทั้งหมดนี้คือภาพประเทศภาพเศรษฐกิจไทยที่ผมและพรรคก้าวไกลอยากให้เพื่อนสสและพี่น้องประชาชนเห็นร่วมกัน นี่คือเศรษฐกิจไทยที่พรรคก้าวไกลอยากสร้างขึ้นร่วมกับทุกท่านในที่นี้ ดังนั้น ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานทุกฉบับที่เข้าสู่สภาแห่งนี้เพื่อยืนยันสิทธิ์ให้พี่น้องแรงงานไทยทุกคนตลอดจนตลอดจนผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เติบโตก้าวหน้าและมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ขอบคุณครับ